เราจะมาขโมยเทคนิคกันต่อพอดีได้ยินเรื่องของการพูดภาษาจีนให้เหมือนคนจีนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าให้เราไปดูซีรีส์ฟังเพลงหรืออะไรอย่างนี้การที่เราไปดูซีรีส์อ่ะไม่ได้หมายความว่าให้เราไปฟังอย่างเดียวนะแต่เวลาที่เราดูอ่ะมันจะมีซับขึ้นให้เราอ่ะอ่านซับตรงนั้นอ่ะตามแล้วให้พูดตามเขาซึ่งถ้าเขาพูดเร็วเราก็พยายามฝึกพูดให้มันทันเขาแล้วเนี่ยหนึ่งคือเราจะได้สำเนียงแล้วก็คือสองคือได้จังหวะการพูดภาษาจีนของเขามาสามารถฝึกคนเดียวได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะถ้าเราพูดตามซีรีส์มันหมายความว่าเป็นประโยคที่เขาชอบพูดในชีวิตประจำวันตรงนั้นเราก็จะได้จำไว้ว่าอ๋อเขาใช้คำนี้ในการบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆตัวอย่างเช่นเลยนะคะเราก็เพิ่งได้เรียนคำว่าเฟิงเก๋อแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าใช้ยังไงหรือว่าใช้กับสถานการณ์ไหนแต่ทีนี้พอเราไปดูรายการทีวีของจีนแล้วทีนี้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องสไตล์การแต่งตัวก็เลยรู้สึกว่าอ๋อคำว่าเฟิงเก๋อมันใช้กับการเป็นแต่งตัวสไตล์แบบนี้เป็นคนทำนองนี้อันนั้นก็คือตั้งแต่เรียนก็คือจำไม่เคยลืมเลย
อืม ได้ลองแบบว่าออกเสียงตามอัดวิดีโออะไรด้วยไหม
อันนี้ส่วนมากจะใช้ตอนที่หนูจะแข่งพูดสุนทรพจน์แล้วเวลาที่เราไปแข่งพูดสุนทรพจน์อ่ะเราจะได้เอาบทเดิมๆเนี่ยมาท่องจนเราชินปากฝึกออกเสียงฝึกการใช้ลิ้น
อืม
เวลาที่ภาษาจีนมันพูดหลายๆคำที่มันพูดรวมกันนะคะมันจะแบบเอ้ยทำไมลิ้นพันกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่มีปัญหานี้เพราะว่าเราอะเอาประโยคเดิมๆวรรคเดิมๆเนี่ยมาพูดเป็นหลายสิบรอบมากๆมันก็คือการฝึกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อ่า ยังไงติดตามเหล่าซือทิพได้ตามช่องทางนี้เลยนะฮะสำหรับเรื่องราวภาษาจีนและทุนจีนด้วย